อุ้ยปลาช่อนครับใส่สวย นิ่งเลยนะนอนนิ่งกับน้ำเลยครับ สังเกตเห็นไหมครับ นี่ครับ เห็นไหมเห็น เห็นหัวไหมครับนี่ อือ ใส่สวยๆครับนอนนิ่งเปี้ยเลย คันเบ็ดก็อยู่เฉยครับ เดี๋ยวเอาขึ้นก่อนเด้อ นี่ โอ้ยนี่โอ้นี่ปลาช่อนครับผม นี่ตัวครับ นอนนิ่งเลย นี่ใส่สวยๆเลยครับผม น้ำตื้นๆนะครับ เกือบไม่ท่วมหลัง
บ่มีกันถ้วย
กับข้าวเราเสร็จแล้วครับผม
แต่หนูมันก็บ่ตายดอกจริงๆสาร
หัวกบครับผมฝีมือของพานแอด
ถ้วยเขาบ่มีเหรอ
มีผมเอามาสาม
เดี๋ยวว่าพี่หญิงมีอยู่
อันนี้ขัวหมูป่าครับผม
ผมมาสามอัน
สามอันไหนเหมือนยัง
ได้มาจากบ้านครับ
โอเคครับไปย้อนแสง
สวัสดีครับเจอกันอีกแล้วครับผมหากินริมคันนาครับผม วันนี้ก็จะพาพี่น้องมาใส่เบ็ดอยู่ที่ อำเภอนางรองเหมือนเดิมครับผม วันนี้ก็มาทีมงานชุดไม่ใหญ่มากเท่าไหร่ครับแต่ก็สนุกแน่นอนครับผม เดี๋ยวไปดูทีมงานกันครับ ว่ามีใครกันบ้างครับผมโอ้ยเดินเหยียบหลังหมดพี่น้อง เฮ้ยเหยียบหลังหมดครับ โอ้ยโอ้ยโอ้ยครับผมไป นี่ก็จะเป็นสถานที่เราจะแคมป์กันคืนนี้ครับพี่น้องเป็นที่พักผ่อนของเราไปดูทีมงานกันเลยครับผม
ผมผมบ่ได้สูบยาครับ มีทามสูบ ผมว่า ไม่สูบ
ครับผมพานแอดสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับพานแอดครับรอบที่แล้วเป็นแชมป์บรรยากาศไปครับผม
ไม่ได้มาก็ได้เป็นแชมป์บรรยากาศโอ้ยฝีมือถึงเลยนะคนไหนเป็นตัวแทนผมอะนะ
ครับผมวันนี้ก็ไม่ได้เล่นแล้วครับผมอีกหนึ่งท่านครับผมนาเก๋สวัสดีครับผม
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ ไปเตรียมของก่อน
มา ใส่เบ็ดกันนาเก๋นาเก๋ยังไม่เคยแห้วสักทีเลยครับพี่น้อง
เนี่ยอย่าพูดอย่างนี้นะ เดี๋ยวไปให้เอาอีก
ครับผมอีกหนึ่งท่านครับผมพี่เสกสรรครับสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
วันนี้พี่เสกสรรมากี่คันครับผม
มาคนเดียวครับผม <laughs> อ๋อ
ไม่ใช่มาเบ็ดกี่คันครับ
เบ็ดประมาณเจ็ดสิบครับ
เบ็ดเจ็ดสิบคันผมโอ้ครับผมขอมันหมาครับผม
ครับผมครับ ครับผม
ผ่านวิ่งสวัสดีครับผม
สวัสดีครับผม
ผ่านวิ่งได้กี่คันครับวันนี้
ประมาณเจ็ดสิบนิดๆครับ
อืมมีนิดๆเลยนะครับผมฟังชัดๆนะอีกนิดๆ
วันนี้ว่าจะมาปราบเซียน
จัดไปครับผม
ปราบเซียนเลยเนี่ย ปราบเซียนทุนเนี่ย
ได้ดอก
พาพี่หมูมาปราบเซียนทุน ลองปรับเซียนดูครับ
นี่อีกหนึ่งท่านครับผม พี่โทนสายเสียบครับผม
สวัสดีครับ
ฉายาที่ผมตั้งให้แกก็เป็นมามืดครับ ทำเหมือนรอบแรกจะไม่ได้
โอ้ยไม่มีมามืดหรอกพานโทนนี่ที่ไปตั้งมามืดไม่ได้หรอกนักเขาตัวเองเลยเนี่ยไอเวทนี่
รอบแรกทำเหมือนจะไม่ได้ พอแต่รอบสองมาแบกถุงปุ๋ยเกือบขาดเนาะ
มามืดเด้อ เขาไม่เรียกมามืดเขาเรียกตัวเก่ง
มาเม็ดเนี่ย
ใช่ตัวเก่งด้วย
ไม่ใช่มามือเป็นมาเม็ดเนี่ย
ครับผมอีกหนึ่งท่านครับผมพี่สิงห์สวัสดีครับผม
ครับ
พี่สิงห์กี่คันวันนี้
ลอย
คันเดียวแล้วแกมาคัน
โอ้วันนี้มาลอยเลยครับ
มาคันเดียว
ลอยทุกวันมากัน
ไม่รับลูกน้องกี่กัน
อ่ะเดี๋ยวไปดูสภาพไม้กันเลยครับพี่น้องว่าจะสวยหรือไม่สวยครับ
สวย
สภาพไม้ของผมก็ประมาณนี้ครับพี่น้อง โล่งๆอย่างนี้นะครับหัวคะน้า ตรงๆแบบนี้นะครับ และนานที่จะได้เจอแบบนี้ครับ ถ้าได้เจอแบบนี้ก็จะน่าจะสนุกเลยครับน้ำก็ขุ่นๆครับไม่ใสมาก ไปเดี๋ยวไปเริ่มดักกันเลยครับพี่น้อง สภาพไม้มันก็ถือว่าสวยนะครับ น้ำไม่ลึกมากครับน้ำประมาณสักสามนิ้วประมาณนี้ นี่ครับ ผมใส่จะใส่เป็นสองฝั่งใส่ขวา แล้วก็ฝั่งซ้ายเลยครับใส่ไปทีละคู่เป็นคู่อย่างเงี้ยครับ เป็นคู่แล้วก็เป็นคู่เป็นคู่ไปแบบนี้ครับผม เหยื่อที่ใช่ก็เป็นเหยื่อหวกเหมือนเดิมครับผม เหยื่อลูกหวก นักง่ายๆครับยามนี้ผมว่าลูกหวกน่าจะ น่าจะดีครับผม เดี๋ยวไปดักกันต่อครับผมเริ่มมืดแล้ว <laughs> โอ้ยอย่างจังเลยครับใส่มา นึกว่าจะไม่ลึกครับผมเดินมาเรื่อยมาเรื่อย เกือบหัวเข่าแล้วครับเกือบท่วมบูทแล้วเบ็ดอยู่ประมาณนี้เลยครับนี่ <laughs> ดูคุวางครับวางตรงไม่ได้ต้องควมครับผม อืมเบ็ดใส่อย่างนี้เลยครับ แหม แทบจะไม่ใช่น้าแล้วครับแต่จะเป็นสระแล้วนี่ผมเดินมานี่ ผมก็ว่าจิตไม่ไปต่อแล้วครับเพราะนายกตัวบุตรจะไปถึงหัวคณะตัวนี้ผมก็จะเลี้ยวขึ้นมานี่แหละมาหาป่าเขาเขาคืนแล้วครับ นี่ดูผมใส่มา คันตั้งโจโดเจดีเต็มอยู่ครับ พระอาทิตย์ก็จะตกพื้นแล้วครับ ไปเบ็ดก็เหลืออยู่ประมาณสักสามสิบนี่นะครับเดี๋ยวไปใส่ต่อให้เรียกก่อนเนาะ โอ้ย นี่น้ำท่วมมาแล้วครับมาถึงโคก ใส่มืดพอดีครับผม เดี๋ยวรอบนี้ไม่ได้ยามกลับครับเพราะว่าใส่มาชนทางกลับพอดีผมใส่ไปเป็นเหมือนตัวยูครับ ใส่ตรงไปแล้วก็โค้งกลับมาคืนออกมาทางครับ น่าจะได้ยามกลางคืนครับวันนี้เซ็ตค่ำน่าจะได้ยามสักสองรอบครับผมถ้าเหยื่อเยอะเนาะเพราะว่าเหยื่อมันเหลือน้อยครับ เอามาเยอะอยู่ครับแต่ว่ามันไม่รอด <laughs> ต้องตักทิ้งครับตักโยนลงคลอง ไปเดี๋ยวไปที่ตั้งแคมป์กันครับ ระหว่างเดินกลับน่าจะได้ดูแค่ประมาณบิ่งเดียว จะได้ไม่ได้ก็เดี๋ยวค่อยไปลุ้นกันครับผม เอาอีกแล้วครับผมโอ้หนีไม่พ้นครับไปตรงไหนก็หนีไม่พ้นจริงๆครับไฟป๊อกของผมเนี่ย กินเบ็ดผมได้ยังไงผมก็งงนะ แต่คอเบ็ดอย่างใหญ่อะ อืม คอเบ็ดอย่างใหญ่ครับแต่ กินได้ยังไงอะผมไม่เข้าใจเลย ดู ตัวปลากับตัวคอเบ็ดแม่ ถือว่าเป็นแต้มแรกครับผมเดี๋ยวผมไปฝากทีมงานครับ <laughs> ไป จะมืดเลยครับผม จะมืดแล้ว
พัดเพชร
ทีมงานเรามาครบทุกคนแล้วครับผม
ฝาก เอ่อก่อไฟไว้แล้ว
เสียง คุยกันตะโกนมาแต่ไกลๆ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสิงสิงสิงไปนี่
เห็นว่าพานโทนแต่ตัวโลครับเดี๋ยวไปดูกันครับผม
ครับก็ไป ตลาด ครับไอ้ทุไอ้ทาม
ถามไปก็ได้มั้งก็เริ่มยี่ไปนะ
ไอ้ ใส่โลของพันโทนครับผม
นั่นผมมีเซเว่นอยู่นะ
พานสิงห์ได้กี่ตัวครับผม
ที่ได้สี่ห้าตัวแหละนะ
ตัว สวยๆนะครับเนาะ
แล้วเมื่อกี้รู้ไหมใครโทรมา ทานไก่กับทานผล
กับอีกหนึ่งท่านครับผม
มาสวยมาสวย
พี่ตัวเด็กช่างมันจะไก่แล้ว
พี่เสกสรรครับผมพากินไปเที่ยว
ทำไม
ครับผม
ได้จักตัวครับพี่
ไปเรียนไม่ได้แล้วแต่ชุดใหญ่ขนาดนี้
สามตัวสองกิโลครับผม
อืมสอง
ผมก็เลยอ๋อเลยก็เรียนมา
เดินสองโลเนาะ
อ๋อ
ตัวเท่านี้แล้วพี่น้อง
เกียร์เซ็ตเนี่ยเอาตอนนี้พวกเราสามคนเลยที่ตะวันออกเนี่ย
ใช่ไง
ที่ทางเดียวกันด้วยเนี่ย
เนี่ยต่างกันเลยอ่ะ
ได้กินได้ยักแต้ม
แต้มเดียวเราสามคนนี่แหละมีทามมีเก๋มีเสกสรรสามคนนี่แหละเอาไปดูเอา
เออว่ะ
ถามว่าหาก้อนเงี้ยงว่ะ
ฝั่งโซนทางนู้นเขาได้มีแต่ตัวใหญ่
เออฝั่งเขาต้องเขามีไส้รู้เนาะโอ้โหเราเซ็ต
อืม
นี่ถามมาดูนี่ดู
เลย
ดูของพันโทนครับผมนี่
ช็อตเด็ด ของหัวหน้าไอ้นี่ มันนั่นไหนพวกกาเอื้อนหัวหน้าเด้เนี่ย
จากตัวครับ
ก็ มาสี่ครับมาสี่
ไอ้ยางในกระชังอันนึง
สี่ตัวสี่โล คือเกินนี่
มีแต่เราเราเนี่ยก้อยนี่แหละ
ไอ้ไข่ในท้องมันนี่ <laughs> นี่พี่น้องมาแล้วไฮไลท์ของเราแต่ยืมตังค์นะปกหนึ่งเด้อตัวนี้นะ
ดูมึงปลาดุกอ่ะถามดูปลาดุกอ่ะโอ
อืม้
สุดอ่ะ มึงล่ะไม่เนี่ยคุณ
ไม่พี่น้อง
โอ้เห็นทานโซนได้แล้ว
โอ้โหอุปดุกนาครับ
โอ้ปลาดุกนะครับ
เฮ้ย ใช่ไหมปลาดุกนาไหมคือเหมือนกับทรงรัสเซียเนาะ
เมียน กันเราซื้อมาโลหกสิบบาท
<laughs> แล้วเชียวลงเชียว โอ้ได้ปลาไอ้ปลานี่แหละครับผมไม่รู้จักชื่อมันดอกปลาเลย
ปลาตองปลาตอง
ปลาฉลาด
อู้
นี่หายอะไรมันตรงนี้ครับผม นี่
อู้ใหญ่ครับ
นี่
อู
ครับ
พัน้ทาม
อ้วนตุกปุก
อืม
พันทามรู้ไหมปลาดุกเขาเรียกยังไง
เลยว่ะ
ครับผม
ปลาดุกอุ้ย
อุ้ยอ๋อปลาดุกอุ้ย
โอ้อ้วนเลยว่ะมันคืออ้วนไว้แต่เนาะ
ไอ้ จ้ะ
มันขึ้นมาโดนเราเด้เนาะ
อู้ใหญ่จริงๆครับตัวนี้
ไอ้ไอ้ไอ้คนของออกให้ได้ไหมครับรถที่ไปครับ
ใหญ่ครับ เนี่ย
อ๋อครับเมื่อกี้ก็พูดเมื่อกี้คนนึงแบบนี้แหละครับผม
แหลมครับผม
ไม่ได้ดอกว่าผมเจ้าถิ่นครับ
ผมเขาค่าย
ผมผมเจ้าถิ่นครับ
ผมเนี่ยผมเจ้าถิ่นผมบ้านผมอยู่เนี่ย
ครับบ้านอยู่นี่
ผมคนพื้นที่นะบ้านอยู่ตรงนี้นะ
ขี้กันร้อนไร้ขามนะครับ
เพียงได้กี่ตัวครับผม
หุงเขาก่อนใช่ไหมเนี่ย
เอ้สองแต้มครับผมสามแต้มกับกบครับ
โอ้
ถ้าทิ้งไปก็
สี่สิบหลัง
พาไปไปซื้อของไป
ก็แค่นั้นแหละครับ
คืออย่าง
อืมหมานครับเหลือผมคนเดียวครับผมก็ยัง ยังคลองชื่ออ่าไทม์ไซก้อยเหมือนเดิมครับผมยังไม่เปลี่ยนไปไหนเลย
ทำไหนแต้มทำไหนแต้ม
ผมแต่ก็ สำเนียงครับตัวเดียว
เอาว่า
จ้ะรอบสองไปเดินดู ใส่เหยื่อทุกขั้นเหยื่อมดเหยื่อไม่พอได้เนี่ยเดียวได้รอบเดียวเนี่ย
เนี่ย
ว่าเอาเขาหอม
เออเป็นไปงั้นไป
ไป
ข้าวหอมมัน
แล้วก็จะขอตัวทำกับข้าวกินกันก่อนแล้วครับแล้วก็
คือมันก็แช่ไว้ดิ
จะออกไปดูเบ็ดแค่หนึ่งรอบเหมือนเดิมครับผม
ขอตัวไปซื้อเรากันครับ
<laughs>
แต่แกทำกับ
อ้าวเปิดยัง
มองไงนั่นมันยากครับ
ไอ้น้ำ
เชฟของเราวันนี้ก็จะเป็นใครไม่ได้ครับผมนอกจากพันแอดครับผม
สวนพี่สวนไปอยู่ผมก็เห็นมันอยู่
วันนี้ พันแอดจะทำเมนูอะไรให้เรากินครับผม
ผมเห็นมันอยู่อันแกทำแหละ
โอ้ขัวหมู
พี่กายนี่สวนกันไปตั้งหลายรอบก็
ใส่กระทะ
ขัว
พี่สวน
หัวพริก
หมู
อยู่ที่ว่าบริพานไป
กระเทียมหอม
ผมเห็นมันอยู่บ้านตะเกียทำ
ขัวหมูครับผม
ใส่ใบกะเพราใช่ไหม
เลย
พี่เสกสรรก็จะเป็นลูกมือของพันแอดครับผมวันนี้
สุดยอดครับผม
ตอนนี้เราก็ทำมาประมาณหนึ่งชั่วโมงแล้วครับ
หนึ่งชั่วโมงผ่านไป
หมูเหม็นเนาะ
อย่าเบาดังไรไอเพิ่น
เนี่ยอยู่พาไปห้วยจระเข้มากไปเนี่ยอยู่พาไปคลิปอยู่
วันนี้จะมีสองเมนูครับผมจะมีขัวหมูแล้วก็
แม่ฝั่งนั้นเขาเกี่ยวใส่เบ็ดฝั่งนี้เนาะ เอาคนละฝั่งกันงามเด้ถนนน่ะเขาก็ใส่เบ็ดฝั่ง
ขัวกบครับ พี่เสกสรรก็เป็นลูกมือเหมือนเดิม <coughs> อันนี้ก็จะลังหนึ่งเขาแล้วครับผม
แม่นกับตะเกียซ้ำเหรอ
อื
ไป
ม
ห้วยตลาดมันจะมีสองอ่างห้วยตลาดกับ
คลิปมันจะสนุกมันต้องมีทุกหลายๆช็อตช็อตละนิดช็อตละหน่อย
ไอ้ห้วยจระเข้มากอยู่ด้วยกัน
ครับผมในเมื่อเราไม่ได้ปลาแล้วก็เอาบรรยากาศไปครับ
อืมออกตัวไปแล้วนะ
กูอย่างแกล้งเลย
เนี่ยใส่กบดาด้วยนี่ เดี๋ยวก็ตำใหม่ก็เลยหรอกว่า
อ่ะตอนนี้ก็เริ่มทำเมนูกันแล้วครับพี่น้อง
มีไหมน่ะ
เพราะว่าเราไม่ได้แช่ตู้ครับ
หมูป่าเราดับกินเลยครับเพราะว่า
ไม่มีตู้เย็นมาเนาะ
เมื่อกี้เอามา ต้มใส่ข่าตะไคร้ใบมะกรูด
เพราะว่าหมูป่าเราไม่มีตู้เย็นครับไม่ได้เอาตู้เย็นใส่รถมาก็เลยมีกลิ่นนิดนึงเอาลงพัน
กินข้าวแล้ว
ลงเลย
ชิบกัน
อันนี้ไม่ใช่พานลง อันนี้พานพานเสกสรร
พันลงพันลง โอเคครับเอาพัน
อื
เอาละ
มลงกระทะไปทีเรียบร้อยครับผม
โอ้เย่ ขัวเมื่อนพัดดอกขัว
ผมมีน้ำมันเนาะ
อืม
โอ้จบแล้วครับพี่น้อง ตรงที่ผมใส่เบ็ดไหม พอเดินแทงปลาครับผม โอ้ยหากินเนาะน่าจะเจอเบ็ดกันกันน่าจะเดินหนีกัน เดินถ่าย เดินเสียบปลาตรงบ่อนใส่เบ็ดครับพี่น้องเอ้ย แบบนี้ก็ไม่ไหวครับผม โอ้แย่ครับแย่แย่แย่มาก หาครับผม
เปลี่ยนกันกิน บ่มีกันถ้วย
กับข้าวเราเสร็จแล้วครับผม
แต่หนูมันก็บ่ตายดอกมันกินข้าวสาร
หัวกบครับผมฝีมือของพันแอด
ถ้วยเขาว่ามีเหรอ
มีผมมาตาม
แต่ว่าพี่หญิงมีอยู่
อันนี้ขัวหมูป่าครับผม
ผมมาตาม
สามอันไหนเหมือนยัง
ได้มาจากบ้านครับ
โอเคครับไปย้อนแสง
คนจะคนไอ้
หนึ่งกิโล
เจ้ามาสามอัน
สุดยอดครับผมเดี๋ยวจะพากันกิน
เหมือนยัง
คนจะคนบ่เนี่ย
ข้าวเสร็จ ก็จะพากันลงไปดูเบ็ดอีกหนึ่งรอบแล้วครับ
นี่บ่อสามอันนี่นะ ตายแล้ว
เรามากินข้าวด้วยกันเด้อพี่น้อง
ยังล่ะทำบาปผมโพด
มาพี่น้อง กินของน้ำกันครับ
มาเด้อครับเอฟซีทุกๆช่อง
สองเมนูมื้อนี้ ผัดเผ็ดหมูป่ากับขั่วกบครับ
มือแต่
นี่นะครับอันพริกไทย
ดูถ้วยครับ
มาขมมน้ำกันครับ
ก่อนผมลงไปก็เต็มแล้วครับ
ซึ่งไข่เผาสิง
พูดอะไร
เอ้า คือนางตำเหรอครับ
อร่อยอร่อยอุ้ย
อืมขวกบ
ขั่วกบนะ
ดีครับดี
แอบครับ อืม
แอบเนาะ
นั่ง
กระทากระทา
นั่งสูงไม่ได้เพราะว่าโดนนักแล้วอาการมันจึงจะเวียนแล้วเรา
ผมว่าเมื่อนี้พยายามเบ็ดนะ
ยิ่งสูงยิ่งหนาวเนี่ย
อร่อยครับเออ
นั่งสูงมีงวยนะ ภาษาอะไรว่ามีงวย
ภาษาภาษาอย่างนี้
อยู่กับผมโดนแล้ว
ผัดเผ็ดหมูปลาครับผม
มีงวยออกมาอีกแล้วครับ
โคราชก็งวยนะสิง
ฮะ
โคราชก็งวย
โอ้อร่อยอร่อย
งวยแปลว่าล่มเนี่ย
อืม
อร่อยจริง
ยอด
อร่อยจริง
แม่น
นั่น
เป็นไงครับปาน
งวยแล้วแปลว่าล่มเนี่ย
แซ่บครับผม
ใช่ลม
โอ
เฮ็ด้เองแซ่บเองพี่น้อง
พี่ว่า พี่ว่าแอนเลิกขายปลาหมึกปิ้งทำมาขายอาหารป่าดีกว่า
เออ ถูกกับข้าว
ทีมงานเราก็แซ่บกันแล้วครับแบบนี้ ได้เวลาแซ่บเนาะ ใช่ไหมพ่อใหญ่
จวด
อืมกินน้ำเราก็กินเขาเนาะแบบนี้มันก็แซ่บกันแล้วเนาะ
เอาที่ตอนเหลือครับหนึ่ง
ฉันไม่อยากขยี้ใคร
เออบ่เหม็นเลย
ครับผมกินข้าวเริ่มอิ่มกันแล้วครับผม
เดินลงใช้เลย
แล้วก็จะพากันไปดูเบ็ดแล้วครับตอนนั่งพักกันประมาณสักครู่นึงก็จะไปดูเบ็ดกันแล้วครับ ของผมก็จักยังไงนะครับมีทีมงานเสริมไปช่วยเออไปช่วย แทงป่าครับผม แต่ก็ก็น่าจะไม่เอาแล้วครับผมก็ขอให้มันมานะครับทุกคน ไป มาดูปลาตัวแรกกันเลยครับ ส่องมาเห็นแต่ตาสีแดงๆเลยครับผมปลาอะไรเนาะ โอ้ตัวใหญ่อยู่นะพี่น้อง อันนี้ผมใส่ก็ห่วยครับผม โอ้โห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  อืมอืม แหมพี่น้องดูอย่างแรงครับผมอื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 ม อู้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  อาจจะเป็นปลาเนื้ออ่อนครับผม โอ้โหใส่สวยครับพี่น้อง ปลาลำพองครับผม ใส่สวยครับผมสำหรับ ที่ใส่กระหวยครับประมาณสิบคัน สวยๆเลยครับผม มาแล้วครับผมปลาตัวเล็กสำหรับของผมอุ้ย โอ้โห ปลาลำพองครับผม สำหรับคันแรกกับหมานะครับผม แต่ไปรุ่นต่อ โอ้มันหมานครับ สำหรับเหยื่อลูกหวกครับ อืมมองมาครับคันอ่อนยบยบยบอีเลยครับ โอ้ปลาลำพองอีแล้วครับผม เหมือนกันเลย นี่ พี่น้องหืมหืมหืม ใส่เดียวกันเลยครับผม ดึงดีจริงๆครับผม นี่ แหม หมานครับผมตัวที่สอง สำหรับกระหวยเหมือนกันครับ คันสุดท้ายของหวยพอดีครับผม ไปขอเก็บอีกครับผมเป็นแต้มที่สองครับ นี่ครับคันข้างหน้าก็มีอาการครับผมเดินมาเสียงดังตุ่มตุ่มตุ่ม ปลาอะไรครับ โอ้ปลาช่อนครับผม ดำเมียงเลยครับ นี่ อ่า ตัวที่สามครับผม ชึบ อ่า นี่ครับ ใส่ก็สวยๆอยู่ครับผม เก็บครับ <coughs> แต้มที่สามครับผม <laughs> มันหมานครับ เดี๋ยวไปลุยกันต่อครับผมยังเหลืออีกเยอะเลย คันข้างหน้ามีอาการครับผมข้างซ้าย มองมาเห็นแต่ไกลเลยครับ ปลาอะไรเนาะ ปลาลำพองอีกแล้วครับพี่น้อง นี่ โอ้ แสดงว่าเขตนี่โซนนี่ต้องปลาตัวนี้ต้องชุมแน่นอนเลยครับ หายแล้วครับโอ้ โอ้ อืมดินดีครับ นี่ อืม สุดยอดครับผม ตัวนี้ <laughs> ครับผมขอเก็บไปอีกหนึ่งแต้มครับ อาจจะตั้งกล้องให้พี่น้องดูไม่ได้ครับตอนปลดเพราะว่า น้ำท่วมหัวคณาแล้วครับ กลับมาถึงที่พักแล้วครับ โอ้เหนื่อยมากครับผม ใส่เหยื่อจนมือเป็นระวิงเลยครับ โอ้ ก็ได้มาสี่ห้าแต้มครับผม อันนี้ก็จะเตรียมตัวนอนกันแล้วครับทีมงานเราก็ยังไม่มีใครมาเลย ผมไม่ไหวแล้วครับขอเตรียมตัวไปพักผ่อนกันนะครับผม เดี๋ยวไป กางเต็นท์นอนก่อนครับฝนจะมาไหมเนาะวันนี้ไม่ได้นอนใต้ ผ้าเต็นท์ครับนอนกลางข้างนอกเพราะว่านี่อากาศเชิงร้อนครับ ลมก็ไม่ค่อยมี ไปครับ เดี๋ยว ไปกางเต็นท์ก่อนครับผมส่วนปลาทีมงานอะไรเดี๋ยวตอนเช้าค่อยลุ้นกันครับผม
ไปขอนอนแล้วครับที่นี่
เอาวะ
ตีสองแล้ว
นี่เวลาตีสองแล้วครับผม
ไม่สู้แล้ว
พากันย้ายเต็นท์หนีฝนครับผมสิ่งไม่คาดคิดก็เกิดขึ้นได้แล้วครับ ฝนตกตอนตีสองครับ ภาพบรรยากาศก็จะนอนแบบชิดๆกันนิดนึงครับวันนี้ เพราะว่าฝนลงครับ
เกิดเหตุครับผม พากันถ่ายคลิปแล้วหนาวเลยครับผม ฝนลงครับผมนี่ พากันคุ้มเต้นกัน แซวเลยครับครั้งนี้ก็นี่ครับ
ครับผมนี่เวลาตีสองแล้วครับ ฝนตกครับผม ต้องพากันย้ายเต็นท์เข้ามานอนอยู่ข้างใน อ่าที่เรากางเต็นท์ไว้ครับฝนตกตอนตีสองครับสิ่งไม่คาดคิด
อุปกรณ์ของเราครับผมตอนนอนเนาะ
เนาะคืนนี้ก็ต้องขอตัวพักผ่อนกันครับผม
มีพัดลมตรง
ตอนเช้ามาลุ้นกันครับ
เป็นลิ้นครับพี่น้องครับ
ว่าจะมาหรือไม่มาครับผม
ยากครับผมหมอนกับผมนี้ผม
สำหรับคืนนี้ก็
ช่วงการเดินทาง
ราตรีสวัสดิ์ครับ
เรามีเดี๋ยวเดี๋ยวแค้นครับผม
สวัสดีตอนเช้าครับผมสวัสดีครับตอนเช้า เดี๋ยวทีมงานเราก็พากันออกไปกูเบ็ดกันหมดแล้วครับ ผมก็ถึง หน้าไม้ที่มาใส่เบ็ดแล้วครับ แล้วก็จะเตรียมตัวออกไปกู้กันเลยครับผม ไปรุ่นด้วยกันครับ ขอให้ทุกคนมันหมานะครับ ครับผมระวังเดินมา <laughs> คันก็อยู่ตรงๆครับผม แต่ว่าปลาอยู่นู่นครับ ปลาหมอครับใส่งามๆเลยครับสามนิ้ว เนี่ยครับ ใส่ได้สวยเลยครับผม ประมาณสามนิ้วครับผม อืมครับผมแต้มแรกของตอนเช้าครับผม ไปครับลุยต่อเลย ลุยน้ำแบบยาวๆเลยครับถึงหัวคะนาบิ่งข้างหน้าถึงจะเลี้ยวขวาหรือก็ยังลงน้ำอยู่ครับผม ระหว่างเดินมาเห็นคันซ้ายมือไหมครับ เหมือนก้มๆแล้วมันก็เหมือนจะโยกเบาๆครับผม จะเป็นปลาหรือเป็นปูครับผม ไปดูครับ นี่นะเห็นไหมมันโยกๆทีละนิดทีละนิดแล้วคันมันก้มครับ หรือจะเป็นตัวใหญ่ดิ้นเหนื่อยแล้วก็นี่นอน ปลาอะไร โอ้ปลาช่อนครับน่าจะลอยติดแต่เมื่อคืนผมว่าแล้วดะมันดัง เสียงมันตีต่วมต่วมครับ เรียบร้อยครับผม ลอยติดแต่เมื่อคืนจริงๆครับ อืม แต้มที่สองครับผมมันมัน เห็นคันข้างซ้ายมือไหมครับ คันก้มนี่แหละครับเห็นไหม เนี่ย ทุกที่จะต้องตั้งขึ้นแบบนี้ครับ แต่ว่ายังไม่ขยับ จะมีตัวไหมครับ อุ้ยปลาช่อนครับใส่สวย นิ่งเลยนะนอนนิ่งกับน้ำเลยครับ สังเกตเห็นไหมครับ นี่ครับ เห็นไหมเห็นเห็นหัวไหมครับนี่ อือ ใส่สวยๆครับนอนนิ่งเปี้ยเลย คันเบ็ดก็อยู่เฉยครับ เดี๋ยวเอาขึ้นก่อนเด้อ นี่ นี่ อืมใส่สวยครับผม ตัวนี้ถือว่าสวยมากครับ นี่ครับผม อีกหนึ่งตัวครับ สุดยอดครับผม นี่ครับครีมใหม่เรา คันข้างหน้ามีอาการแล้วครับ ข้างซ้ายมือเห็นไหมครับ เดินดูปลายนิ้วผมเห็นไหม ทุกทีจะต้องตรงอย่างเงี้ยครับผม อันนี้มันน่วมลงปลาเขาเห็นไหมครับ มันน่วมลง <coughs> แต่ผมก็ยังไม่ได้ไปดูนะครับว่ามีตัวไหม อุ้ยน่าจะมีครับผมปลาเขาสันครับ นี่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  โอ้ยนี่โอ้นี่ปลาช่อนครับผม นี่ตัวครับ นอนนิ่งเลย นี่ใส่สวยๆเลยครับผมน้ำตื้นๆนะครับ เกือบไม่ท่วมหลัง ขึ้นก่อนครับ เนี่ย ใส่สวยอยู่นะครับ อย่างน้อยก็ไม่ใช่ไทม์ไซก้อยแล้วครับ มาอีกหนึ่งแต้มครับ เกือบจะสุดเบ็ดแล้วครับแล้วก็เหลือในห้วยอยู่ประมาณสักสิบหลังครับผม น่าจะลอยพึ่งกินครับเพราะว่ายัง ตัวยังไม่ค่อยซีดยังยังสดๆอยู่นะครับมันยัง มีแรงมันยังเยอะอยู่ครับ นั่งเยอะก็ไม่ได้ครับผม หมดแดงเยอะมากเลยเมื่อวานนี้ผมถอดสภากลางวิ่งนาเลย โอ้คนเฒ่าตกใจ หมดแดงเต็มตัวเลยครับ เดี๋ยวไปลุ้นต่อครับ เดี๋ยวมาลองดูในห้วยบ้างครับ มีตัวไหม โอ้ยมีอยู่ครับ อุ้ยอุ้ยอุ้ย ปลาปลาลำพองนะครับพี่น้อง เนี่ยครับอยู่ในน้ำเลยครับมองเห็นไหม สีเขาก็น้ำเลยครับแทบจะมองไม่เห็นเลย <laughs> อืมครับผม นี่ ปลาลำพองครับผม ปลาลำพองนี่เป็นปลาเนื้ออ่อนเนาะจากที่ผมเห็น เอฟ ซี เอ่อแนะนำมาครับผม ชื่อปลาลำพอง เป็นปลาเนื้ออ่อนครับ นี่ลักษณะจะเป็นแบบนี้ครับผม มาถึงที่พักเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับทีมงานก็เก็บของรอเสร็จเรียบร้อยหมดแล้วครับ เดี๋ยวมาดูผลงานกันเลยครับผมว่าจะได้เยอะได้น้อยขนาดไหน โอ้นี่เอามาเลี้ยงไว้รอเลยครับ อ่านี่ก็เป็นผลงานของพันวิ่งครับผม โอ้ประมาณสองโลครับผม ได้เยอะได้เยอะมาก อันนี้ก็เป็นของนากีครับ นากีก็ได้แต่ตัวสวยๆครับผม
ของผู้แดง
อ้ายอันนี้ของใครเนาะ ไม่หลายแท้
จับแรงหลายมันจะขาดกระชัง
เอาใส่
ไม่ตัวนี้ครับ
มีหัวใส่ดีๆเรื่อยๆมันจะได้กัดอยู่
อันโอ้ปลากดครับพี่น้อง
ของขึ้นไปนู่นเดี๋ยวจะขึ้นไปปีนบ้านคนหนึ่ง
อันนี้ของ พี่เสกสรรครับผมแล้วก็เป็น ปลาในนี่ครับตัวไหนเป็นของพันโทนก็
เข้าไปชมได้ที่ช่องนางรองพอได้เรียนครับผม
<laughs> ครับผม แล้วก็อันนี้ก็เป็นของใครไม่ได้ครับนอกจากของน้องทามไส้ก้อยครับผม ของผมครับเล่นเตงเจ็บน้อยสุดครับผม ก็ได้พอได้พอได้ต้มพอได้ปนไหมครับ
รู้จักสภาพป้าเราทำนะน่าจะเป็นแชมป์มันจะ
<laughs> อันนี้ของพันแอดครับโอ้เดี๋ยวสวยๆ
มันเกิดขึ้นกับผมได้ยังไง
เอาไปเทียบใส่กันเนอะนะ
<laughs> เมื่อคืนนี่ก็ได้กบสองตัวเนาะ เราทำกินเป็นกับเขาไปเรียบร้อยแล้วครับ แล้วก็อีกเมดนี่ อ่ะเมดแล้ว
เดี๋ยว
ครับผมวันนี้ก็ขอขอบคุณพันโทนมากนะครับ
ครับผม
นางรองพอได้เล็มครับผม ต้องขอบคุณนักเก๋ด้วยนะครับวันนี้ นักเก๋อีสานบอกกระเทือนครับผม
พันแอดพันแอด ไม่ต้องขอบคุณผม ผมไม่มีอะไรครับ
ครับผมวันหยุดให้อยู่ให้กินครับขอบคุณครับ ครับผมแล้วก็วันนี้พี่เสกสรรมาจากสูงเนิน
ครับผม
ครับผมอ่าพี่เสกสรรพากินพาเที่ยวครับผม
ครับผม
ขอบคุณมากครับที่เขามาร่วมงานด้วยกันครับผม แล้วก็ขอบคุณอ่าพี่สิงห์นะครับ เจ้าของหมายของวันนี้ หมานทุกคนครับยกเว้นผม แล้วก็ขอบคุณพันวิ่งนะครับผมพันวิ่งบุกตรุยครับผม ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ ขอลาพี่น้องไปเพียงเท่านี้นะครับผมใครที่ชอบการหาอยู่หากินก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
ครับ ถึงใช่แล้วครับพี่น้องครับ